สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจเรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์นะครับผม กลับมาพบกับครูพงษ์นะครับผมในเกม ของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับผมเป็นฝีมือของท่านอาจารย์นกกระจิบในปี 2022 หรือปี 2565 ในปัจจุบันนี้นะครับผม เราจะมาศึกษาว่า ฝีมือการเดินหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบในปัจจุบันนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเกมเหล่านี้ยังไม่เคยทำคลิปมาก่อนนะครับผม ท่านอาจารย์นกกระจิบจึงส่งบันทึกเกมนะครับ มาให้ครูพงษ์นะครับ ได้ทำการอธิบายนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจเรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์นะครับผม โอเคครับผมเรามารับชมเกมนี้โดยอาจารย์นกกระจิบท่านจะเป็นหมากสีดำนะครับ คู่ต่อสู้จะเป็นหมากไม้ประดู่ เกมในวันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นไปงอ2อาจารย์นกกระจิบ พัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง7คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอชิง2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอ7คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมา คอควาย7ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยจอ4ครับ เป็นลักษณะหมากซ่อนรูปนะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยงอ5คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นจอ3อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอ6ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอ7คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอ2เป็นม้าเทียม อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอ6มาคอ5เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวานะครับ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยขอ4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอ6เกมนี้ก็จะเป็นศึก ม้าเทียมนะครับปะทะกับม้าโยงขวาของอาจารย์นกกระจิบ มาดูการแปรขบวนนะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ขอไข่1อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ7เป็นวังในนะครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่3อาจารย์นกกระจิบขยายเบี้ยชอช้าง6ขึ้นมาชอช้าง5 ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเล่นแต้มเบี้ยเข่าลอยเรียกว่าเบี้ยมหามนเทียนนะครับผม ถ้าหากว่าเบี้ยในกินออกนอก ม้าตัวนี้นะครับจะขึ้นมาคร่อมนะครับทั้งเบี้ยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ก็จะได้เปรียบเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ ดังนั้นคู่ต่อสู้จึงหลบเบี้ยขึ้น เท่ากับว่าปีกซ้ายอาจารย์นกกระจิบได้เบี้ยสูงสะกดทับนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยริมผูกเบี้ยตัวนี้ไว้ครับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ริมครับผม อาจารย์นกกระจิบ ตีโต้ด้วยการนำเบี้ยในกินออกนอกเพื่อเข้าทำก่อนครับผม คู่ต่อสู้ต้องการที่จะชิงความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในจึงใช้โคนกินนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่ ทำให้โคนตัวนี้ต้องถอยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่ขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบ กินฉีกเบี้ยกลางกระดานครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งโคนขึ้นมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ยกม้าถอยกลับมา อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอ6มาจอ5คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่3อาจารย์นกกระจิบนำโคนอีกตัวนะครับขึ้นมาผูกกันเป็นโคนขุนพลคู่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอ1อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับ ขึ้นมาฉอชิง5เกาะเม็ด ของคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ฉอชิง1อาจารย์นกกระจิบ บุกคู่ต่อสู้ด้วยการโยนเม็ด บุกเข้ามาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนะครับเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ เหมือนว่าโคนของอาจารย์นกกระจิบหนีไปไหนไม่ได้นะครับต้อง แลกกับเบี้ยคว่ำนะครับผม แต่อาจารย์นกกระจิบได้เบี้ยสูงนะครับซึ่งก็จะได้เปรียบทางหมากนะครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอ6ขึ้นมาขอ5คู่ต่อสู้กินโคนครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคนเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอช้าง2อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอนะครับมาที่จอ8จับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาที่คอ1อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาขอ8ผูกเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เรือขึ้นมากินครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาแลก อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับผมนำเรือมาซ้อน คู่ต่อสู้หลบเรือมาที่กอ1เกาะกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งคนขึ้นไปคอ4ไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับบุกเข้ามาขอไข่4ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปจอ4ครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้า กลับไปที่งอ5คู่ต่อสู้นำม้าจากคอ1นะครับขึ้นไปจอ2จับกินเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาที่คอ3ไล่เรือแล้วก็โจมตีม้านะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับไปกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเรือที่จอ4คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเรือ ที่ขอไข่5อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินโคน คู่ต่อสู้นำเรือไปกินเบี้ยผูกม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามากินเบี้ย ที่งอ3คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาคอ3เปิดให้เรือนะครับโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาผูก คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ชอชิง7คู่ต่อสู้นำม้าบุกขึ้นไปงอ5จะใช้เรือกินเบี้ยตัวนี้รุกคาดกินม้านะครับอาจารย์นกกระจิบ หลบขุนครับ ไปที่ชอช้าง7คู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบตอบโต้ด้วยการนำม้ามารุกที่จอ1คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอชิง1อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับ กินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ยอ7คู่ต่อสู้ถอยม้ามาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือนะครับมาคอ1และอาจารย์นกกระจิบมีแผนจะเปิดม้านะครับเปิดรุก ซึ่งจังหวะนี้คู่ต่อสู้ เดินพลาดนะครับผมไม่หลบขุนนะครับ คู่ต่อสู้ไปเดินม้าขึ้นกะว่าจะไปบุกนะครับผม แต่เจอแต้มศอกกลับของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับถูกม้าเปิดรุกแต้มนี้ครับ คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นจอ2อาจารย์นกกระจิบมีแต้มเข้าทำถึงกับรุกจนเลยนะครับด้วยการนำเรือรุกที่คอ2คู่ต่อสู้นำขุนหลบขึ้นไปงอ3ถูกม้านะครับมารุกตาล่าง ผูกเรือแล้วก็รุกจนนะครับผม แก้ไม่ได้นะครับถูกรุกจนอย่างสวยงาม ซึ่งจังหวะเมื่อกี้ถ้าคู่ต่อสู้นะครับ นำขุนมาติดเรือก็ถูกม้าตัวนี้นะครับมาตีรุกจน ถ้าหลบมาตานี้ก็ถูกม้านะครับมาตานี้รุกจน ซึ่งแก้ไขไม่ได้นะครับ หมากไม้ประดู่เดินพลาดตรงที่ ไม่ได้หลบขุนจาก ตาเรือกดนะครับผม รีบนำม้าเพื่อจะไปบุกนะครับ ก็เลยพลาดแพ้ไปนะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับผม ถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ สนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็มันมากๆนะครับผม และเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่กำลังตั้งใจศึกษาเพื่อพัฒนาฝีมือนะครับ ครูพงศ์ขอขอบพระคุณความรู้ดีๆจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับที่ท่านอาจารย์ได้แข่งขันในเกมนี้ไว้ และนำบันทึกเกมนี้มามอบให้กับครูพงษ์ได้ทำการอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องร่วมวงการนะครับ เพื่อพัฒนาวงการกีฬาหมากรุกไทยของเราให้แพร่หลายสืบต่อไปนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับผม ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับขอบคุณพี่น้องคนดูทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับครูพงษ์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่ 3 ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ